สวัสดีครับพี่น้อง
ระดับเสียงการช่วยเหลือการเข้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เจอกันอีกแล้วครับ นี่มาเบิ่ง รถยนต์ที่บ่มีเครื่อง ทำการฟิตเครื่องใหม่ครับ ถอดออกจนเกลี้ยงเลย นี่อุปกรณ์ส่วนที่มันเหลือ เครื่องห้อยขึ้นไปแล้วเรียบร้อย ทำการถอดไฟวิน ถอดหยังล่ะ ต่อไปถอดท้องอ่างเนาะ
อืม
นี่เด้ เจ้าของอู่เพิ่นกำลัง
บอกข่าวร้าย
อันนี้อยู่นี่กำลังวิจัยอยู่เอาบอกมาข่าวไร
ข่าวร้ายคือ
อันใดเสีย
การมาแทงเสื้อทะลุ
นั่นข้อยว่าแล้ว ซำพ้อมันบ่หมุนเนาะ
เอียงกล้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ใส่นี่
อืม
โอ
อื้ ม
ปาโธ่เสื้อทะลุ มีทางแก้บ่นี่
ข่าวดีก็คือมันพอกได้อยู่เชื่อมได้อยู่
พอก เออ เอาไปพอกเอา
<laughs> แม่นข่าวร้ายนี่คือมันทะลุ <laughs> ข่าวดีคือมันพอกได้
หลายจังหวะเนาะรถคันนี้ ทั้งเครื่องน็อก ทั้งหยังอีก มีประเด็นกับด่านตำรวจ โอ้ย หลายอย่าง ผมบ่อยากบรรยายเลย
ไปหาบักหำอยู่ไหมไง
นี่นี่เบิ่ง เอาไดสตาร์ทออกจั่งเห็นเนาะ หม้องมันเสีย โอ้ย เสียดาย สาเหตุจากน้ำมันเครื่องแห้งครับพี่น้อง จำไว้เป็นบทเรียนเด้อผู้ใดเป็นผู้ขับรถ เป็นผู้ใช้รถใช้ถนน ดูเป็นตัวอย่างนี่ครับ ส่วนภายใน ปลอกสูบ ลูกสูบ คราบเขม่าเต็มเลย นี่ สูบ มันติด อันนี้นี่นี่มันติด ขอเกลียว ติดขอเกลียวเอาหลอกดึงขึ้น ผมบ่มีลิฟต์เลยจำเป็นต้องดึงเครื่องยนต์ออกจากตัวรถ นี่ครับ สภาพความเสียหายต่างๆ นี่ส่วนท้ายเครื่อง ถอดไฟวินไปแล้วครับ ถอดชุดคลัตช์ ถอดไฟวิน เครื่องฝั่งนี้ ให้เบิ่งก่อน นี่โชคดีบ่ได้เปลี่ยนเครื่อง คัดซี่ก็บ่ผุหลายปานใดครับ ได้เชื่อมนิดๆหน่อยๆตามสภาพ ที่แรกผมนึกว่ามันสิเป็นปัญหาแท่นเครื่องทรุด หรือว่าอิหยังที่มันยุ่งยากแต่ว่าบ่แม่นเบิ่งแล้วแท่นเครื่องยังได้อีก นี่ส่วนหน้าเครื่อง ลูกรอกสายพาน เครื่องโตโยต้านี่เป็นสายพานเด้อครับ ไม่มีโซ่ราวลิ้น อันนี้ปั๊มน้ำบ่ได้ถอดออก ปั๊มดีเซลก็บ่ได้ถอดนี่
บัว
โอ้ตาย
มาเขาโฮมเด้อมาเขาโฮมเด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันจบก่อนเว้าให้มันจบก่อนเว้าให้มันส่วงมันได้เว้าล่ะให้เบิ่ง
เดี๋ยวอ้ายจะไปเข้าไปเบิ่ง
ส่วนนี่ครับ ส่วนห้องเครื่องยนต์ ห้องเครื่องยนต์ที่ว่างเปล่า เหลืออุปกรณ์ต่างๆที่ถอดวางไว้แล้วครับบ่อยากเว้าดอก พี่น้องข้อยเห็นรถคันนี้ยามใดข้อยก็คิด คิดไปถึงนึกไปถึงมื้อที่มันเกิดเรื่องอยู่อยู่โรงพัก รถคันนี้แหละเป็นประเด็นกับด่านตำรวจ ผมบ่ได้ว่าผมบ่ผิดดอก ผมผิดอยู่ แต่ว่าฝ่ายปกครองบ้านเมืองตำรวจก็ผิดคือกัน เพราะว่าเวลาตำรวจนำกันเฮ็ดผิดเขาบ่กล้าจับกันนะบอกตรงๆแบบนี้แหละ พิจารณาเอาครับ อีกหลายครับ ค่าใช้จ่ายที่มันงอกเงยตามมาจากความหลงลืม เดี๋ยวสิมาชี้แจงให้ฟังว่ามันสิเบิดพอสามหมื่นบาท หรือสิบ่ถึง สิจบคลิปแล้วครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อน อันผู้ใดเบิ่งเฟซสิรู้จักดีว่าผมโพสต์หยังลงไป แต่ว่าคนที่เบิ่ง YouTube นั่นสิบ่รู้ดอก เพราะว่า YouTube บ่เคยเว้าบ่เคยโพสต์บ่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้ แต่ว่านี่คือคลิปแรกที่ผมเว้าเรื่องการตั้งด่านเรื่องของฝ่ายปกครองไผอยากสนับสนุนให้ตำรวจมีผลงานนั่นไปโลดเด้อ แล่นไปให้เขาจับซะ ตั้งด่านอยู่อั่นทางเข้าอำเภอ ถนนระหว่างเส้นบ้านบ้านคูขาดสิเข้าอำเภอนั่นแหละครับ มันเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอม่วงนำไปโลด ผู้ใดคิดว่าเออ บ่อยากให้มีปัญหาบ่อยากมีเรื่องเดือดร้อนมาถึงครอบครัวก็อย่าไป ระวังเอาเห็นด่านแล้วฟ้าวหลบ แต่ว่าไผอยากสนับสนุนให้ตำรวจมีผลงานก็ไปฟ้าวแล่นไปให้เขาจับซะ ผมบ่มีแนวสิเว้าดอก เว้าแนวนี้ล่ะ ไปแล้วเด้อครับจั่งคุยกันใหม่คลิปหน้า อาจสิบ่ม่วนเด้อครับคลิปนี้เพราะว่า เร่งด่วน ตอนถอดเครื่อง ตอนเปิดฝาสูบก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันบ่มี คนทำงานช่วย ต้องเฮ็ดกันสองคน บ่มีฮอดคนถือกล้องยังวะ รับสมัครคนถือกล้องเด้อที่นี่ ข่าวประชาสัมพันธ์สุดท้าย ไผสนใจมา บ่มีเงินเดือนให้ดอก แต่ว่ามีอย่างอื่นให้อยู่ เอาแค่นี้แหละครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ นี่ให้เบิ่งอีก ชัดเจนเลย ส่วนห้องโดยสาร อีกหลายครับ หม้อลมเบรกก็สิได้เปลี่ยนคือกัน ซึมแล้วเบรกบ่อยู่ ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่